สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ มาเจอกับน้องเจ้าขายแล้วค่ะ กับเที่ยวป่ะเจ้าขาพาไปค่ะเพื่อนๆอันนี้นะเพื่อนๆคือคลิปที่แล้วเนี่ยเราพาเพื่อนๆนะคะ ไปกินขนมอินเดียมาแล้ว คือแบบ อยากให้เพื่อนๆไปดูมากเพราะว่า คลิปนั้นคือสนุกมากค่ะเพื่อนๆ
ร้านขายขนมอินเดียแล้วก็อาหารอินเดียร้านแรกในประเทศไทย
อืม
เป็นโมทกะขนมดอกกุหลาบ นี่เขาจะเรียกอมตีค่ะ เป็นขนมตัวใหม่นะคะ จะเรียกว่ามาปุระ
น้ำเชื่อมเขาแบบนี่จริงๆอ่ะ
กัดคำเล็กๆก่อน
มาชิมเลย หวานเจี๊ยบ คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆมาอยู่กันที่ วันนี้นะน้องเจ้าขาจะพาเพื่อนๆมาอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวพม่าค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราเหมือนมาอยู่พม่าแล้วนะคะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเมนูพม่าเขาจะเป็นไงอ่ะเดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวก่อนนะคะ พี่คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ชื่อเจนนี่นะคะ เป็นลูกสาวเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวพม่าค่ะ
อืมพี่เจนนี่เนาะโอเคค่ะ
ค่ะ
ชื่อน่ารักมากเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำเมนูหน่อยนะคะพี่
ค่ะ ตัวแรกค่ะ ฝั่งนู้นจะเป็นอัพเปรี้ยวค่ะ
อืม
ตัวอัพเปรี้ยวอะค่ะ
อัพเปรี้ยว
จะเป็นเส้นใหญ่ราดด้วยซุปถั่ว แล้วก็จะมีผักกาดดองค่ะ กินแก้เลี่ยนด้วย
อืมเป็นเหมือนเครื่องเคียงเนาะ
ตัวนี้จะเป็นเมนูใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเมนู signature ของที่ร้านค่ะ คือใครมาก็ต้องมาลองตัวนี้
ค่ะ
ส่วนตัวต่อมาค่ะ ข้างๆกันจะเป็นตัววันดาบูค่ะ ตัวนี้มันจะเป็นเต้าหู้ถั่วเหลืองยำค่ะ แล้วก็ราดด้วยซอส
อืม
ซอสนี่จะเป็นจะเอ่อรสชาติจะออกหวานๆเปรี้ยวๆใช่ค่ะ
อืมคือมันเนื้อสัมผัสมันจะแตกต่างกันหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะทำจากถั่วตัวเดียวกันค่ะ ตัวหนึ่งจะเป็นแบบร้อนก็คือฝั่งนู้นส่วนฝั่งนี้จะเป็นแบบเย็น
อืม อืมก็คือจะมีแบบร้อนแบบเย็นคือจริงๆเมนูที่นี่ก็มีเยอะด้วยใช่ไหมคะพี่
เมนูมีประมาณสิบกว่าเมนูค่ะ
โอ้โหแต่อันนี้คือหลักๆที่เราพาเพื่อนๆมาดูอันนี้คือ signature แล้วใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ ใครที่มานะคะ แล้วอยากมาลองก็คืออยากให้มาลองเมนูหน้าแรกค่ะ
อืมหน้าแรกของเมนูนะมีเยอะมากเลยเพื่อนๆหกเมนูนะ
ใช่จะมีอยู่ประมาณหกเมนูที่คนจะมาทานกันเยอะๆค่ะ
อืมก็จะมีข้าวแกงไก่อัพเปรี้ยวนะข้าวซอยแห้งมูฮิงคาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ยำใบชาแล้วก็วันดาบูที่เราสั่งมานี่เองนะคะเพื่อนๆตามนี้เลยนะคะเพื่อนๆโอ้โหเมนูนี่คือเยอะแยะมากใครอยากมาลองกินอาหารพม่านะมาที่นี่ได้เลยเพราะว่าเขามีเมนูเยอะจริงๆค่ะเพื่อนๆเมื่อกี้พี่เขาก็แนะนำมาแล้วนะคะเพื่อนๆก็คือเมนูตามนี้เลยอยากทานเมนูไหนก่อนก็คือสามารถทานได้เลยแล้วเขาก็จะมีเครื่องเคียงคืออันนี้เป็นผักดองนะคะเพื่อนๆเมื่อกี้พี่เขาบอกแล้วนะอันนี้เป็นผักดองค่ะกินแก้มกันตัดเลี่ยนนะหรือว่าถ้าใครที่ชอบทานเผ็ดนี่ได้เลยเป็นพริกนะคะเพื่อนๆเชื่อว่าต้องแซ่บถึงทรวงแน่นอน อ่ามาเดี๋ยวมาลองชิมกันเลยก็เพื่อนๆคะเมนูที่น้องเจ้าขาสั่งนะคะก็คือมีตามนี้เลยค่ะเพื่อนๆก็คือจะมีเมนูนี้ก็คืออัพเปรี้ยวนะเพื่อนๆส่วนอันนี้นะคะก็คือจะเป็นวันดาบูนะคะเพื่อนๆนั่นเดี๋ยวน้องเจ้าขาขอเริ่มจากวันดาบูก่อนเลยนะอันนี้ก็คือแบบ ยอมรับนะเพื่อนๆว่าน้องเจ้าขาจะใช้คำว่าแบบเปิดประสบการณ์บ่อยมากเพราะว่ายอมรับจริงๆว่าเราก็ไม่เคยลองมาก่อนนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเปิดประสบการณ์ใหม่นะคะเพื่อนๆอ่ามา ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตดูน้ำนิดนึงนะ นี่น้ำเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆรู้สึกว่าน่าจะแบบแซ่บอยู่พอควร อ่าส่วนอันนี้ก็คือน่าจะเป็นตัวแป้งเขาแน่เลยเนาะนี่ เฮ้ยนี่เป็นไง นี่แป้งเขาจะเป็นแบบนี้ เครื่องเขาก็จะมีงา มีถั่ว มีอะไรมานะ เขาก็จะปรุงเปิงมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆอามาเดี๋ยวขออนุญาตลองชิมนิดนึงนะหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยมา อืม ไม่น่าเชื่อเพื่อนๆรู้สึกว่าเออค่ะยอมรับเลยว่าตอนแรกก่อนที่เราจะมากินนะเราเห็นหน้าตาของอาหารว่าเป็นแบบนี้เราคิดว่ารสชาติจะเป็นแบบเราจินตนาการมาแล้วค่ะเพื่อนๆแต่ว่าเมื่อกี้เนี้ยแบบรสชาติมันแบบ ต่างจากที่คิดเยอะเลยอ่ะมันอร่อยอ่ะเพื่อนๆ คือแป้งเขาจะมีความหนึบๆนะแต่ว่าหนึบไม่เยอะค่ะเพื่อนๆมีความหนึบแล้วก็มีความนุ่มนะคือแป้งนุ่มเลยแล้วทีนี้คือเขามีตัวน้ำตัวนี้มาก็คือเข้านะคะเพื่อนๆแล้วมีความเผ็ดๆหอมๆนะแต่ไม่เผ็ดมากค่ะเพื่อนๆแล้วก็มีความมันๆของถั่วนะเพื่อนๆเมนูนี้ถือว่าดีเลยค่ะเพื่อนๆชอบตรงความแบบหอมงานะคะหอมถั่วนะคือสุดยอดเลย ขอต่ออีกคำนะคะเพื่อนๆอร่อยมาก นี่เอาแบบนี้ อืมเมื่อกี้น้องนะคะคือสงสัยไงคืออยากอธิบายเพื่อนๆว่าเอ้ยน้ำรสชาติเป็นไงน้ำคือจะรสชาติความออกหวานเปรี้ยวนะคะแล้วก็มีความเผ็ดนิดๆค่ะเพื่อนๆอันนี้แป้งนะคือตอนแรกคิดว่ามันจะออกหนึบๆที่จินตนาการไว้แต่จริงๆแป้งจะออกนุ่มๆเพื่อนๆอืมเข้ากันดีค่ะเพื่อนๆแต่เป็นแป้งนุ่มๆแล้วมีน้ำราดที่แบบว่ามีความเปรี้ยวหวานเชื่อว่าเมนูนี้เข้ากับคนไทยได้เลยค่ะเพื่อนๆอันนี้นะเมนูถัดมาจะเป็นอัพเปรี้ยวเดี๋ยวเรามาลองชิมอัพเปรี้ยวกันค่ะเพื่อนๆที่พี่เขาแนะนำมานะก็คือเขาบอกว่าเป็นเหมือนคล้ายๆน่าจะเป็นแป้งถั่วหรืออะไรสักอย่างนะที่เมื่อกี้น้องเจ้าขานั่นได้ยินมาก็คือมันมันเหมือนกันนะคะแป้งตัวเดียวกันแต่ต่างกันแค่ว่าอันนี้จะเป็นแบบร้อนส่วนอันนั้นจะเป็นแบบเย็นนะคะเพื่อนๆร้อนแบบนี้นะก็คือจะมีถั่วมีน้ำเนื้อมาเลยตามนี้เลยแล้วเขาบอกว่าจะมีเส้นอยู่ด้านล่างนะเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มจากอะไรก่อนดี เดี๋ยวขออนุญาต ขอชิมดูจากน้ำก่อนแล้วกันน้ำก็จะมีความนิดนิดนึงนะ อ่ะเดี๋ยวขอชิมน้ำนิดนึง ตัวน้ำแบบเพื่อนๆก็เหมือนกับที่พี่บอกคือรสชาติเหมือนกันเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้กับอันนี้เหมือนกันแต่ต่างกันตรงน้ำรู้สึกว่าน้ำตัวนี้น่าจะออกความอ่าหวานเปรี้ยวแล้วก็มีความเผ็ดนิดๆมากกว่าแต่ตัวนี้จะออกหวานกว่านะรู้สึกเหมือนออกหวานออกหวานออกหอมแต่ว่าเผ็ดเผ็ดไม่ค่อยนะคะเพื่อนๆเขาบอกว่าเหมือนจะมีเส้นอยู่ด้านในอะโหนี่เส้นจริงๆด้วยเส้นเส้นใหญ่อะเพื่อนๆโหเป็นงี้เลย อ่ะมาเดี๋ยวมาชิมกัน เส้นใหญ่เป็นงี้เลยจ้ะโหเป็นงี้เลย อ่ะมาเดี๋ยวมาชิมกัน เส้นใหญ่เป็นงี้เลยจ้ะ ก็เมื่อกี้กินแล้วนะคะเพื่อนๆก็คืออันเนี้ยคือมันมีเส้นใช่ไหมเพื่อนๆก็คือแบบแป้งเขาก็จะมีเส้นเขาก็จะมีความหนึบๆแล้วก็กินกับตัวน้ำด้านบนที่บอกว่าเป็นเป็นถั่วเป็นแป้งเป็นถั่วอะไรที่บอกนะก็คือมันจะมีความข้นๆของเขาอยู่แล้วเข้ากันดีค่ะเพื่อนๆมันก็เหมือนอารมณ์เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวอะไรประมาณเนี้ยนะแต่ว่ามันจะมีความข้นแตกต่างจากก๋วยเตี๋ยวตรงอันนั้นจะเป็นแบบน้ำน้ำใสๆหน่อยอันนี้จะเป็นแบบข้นๆนะอ่าเมื่อกี้เราก็กินไปเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวให้พี่ฝากร้านนิดนึงนะว่าแบบใครอยากมาลองอาหารพม่านะคะ มาที่นี่ได้เลยอ่ะพี่คะแนะนำหน่อยค่ะพี่
ได้ค่ะร้านเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ตลาดพาหุรัดค่ะ ติดกับวัดซิกอยู่หลังห้างอินเดียโพเรียมค่ะ
อืม
ใครหาไม่เจอก็สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก เก้า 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 หก เก้า เก้า แปด ค่ะ
อืมก็คือมีช่องทางตามนี้เลยนะคะ เมื่อกี้พี่เขาบอกพิกัดไปแล้ว แต่ว่าถ้ากลัวแบบว่าไม่ชัวร์ก็คือโทรมาถามก่อนได้เลยนะ เพราะว่าถ้ามาช้านิดเดียวนะเพื่อนๆอาจจะแบบว่าไม่ได้ลิ้มลองเมนูที่มันแบบเป็น signature เลยนะ เพราะพุ่งตรงขายดีมากค่ะเพื่อนๆอย่างวันนี้น้องเจ้าขาก็คือได้ประมาณสองเมนูนะ จริงๆถ้ามาไวอาจจะได้เยอะกว่านี้ใช่ไหมคะพี่ แต่เนื่องจากว่าแบบเขาขายดีอะเธอก็ต้องรีบมานะโอเคเปล่าก็น้องเจ้าขานะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ขอจบคลิปคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆที่เราพาเพื่อนๆมาลองก๋วยเตี๋ยวพม่ากันแล้วนะคะเพื่อนๆคือร้านนะคะเพื่อนๆก็คือต้องเดินเข้ามาหน่อยนะคือร้านเขาจะลึกนิดนึงนะคะเพื่อนๆแต่ว่าถ้าเข้ามาปุ๊บแล้วเพื่อนๆเห็นป้ายสีเหลืองๆนะเขียนว่าก๋วยเตี๋ยวพม่าแล้วก็มีภาษาพม่าตามนี้เลยนะคะเพื่อนๆก็คือมาถึงร้านแล้วค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาลองแล้วนะคะเพื่อนๆคือลองแบบสองเมนูที่เป็น signature ของร้านกันเลยค่ะเพื่อนๆก็คือจะมีนี่นะคะเพื่อนๆอัพเปรี้ยวนะคะเพื่อนๆกับวันดาบูนะวันนี้ก็คือมาลองแล้วค่ะเพื่อนๆคือเราอ่ะเคยเห็นแต่หน้าตาของอาหารพม่าใช่ไหมแต่ว่าเราอ่ะไม่เคยลองแล้วเราก็ไปจินตนาการว่าเฮ้ยรสชาติมันเป็นอย่างนั้นนี้ แต่เรายังไม่เคยสัมผัสจริงค่ะเพื่อนๆแต่มาสัมผัสจริงแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยรสชาติอร่อยกว่าที่คิดนะคะเพื่อนๆคือแบบรสชาติอร่อยมากค่ะเพื่อนๆถูกปากคนไทยแน่นอนนะก็คือมันจะมีความหวานเปรี้ยวหลักๆนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะต่างกันแค่ว่าอย่างวาดาบูเขาจะมีแป้งที่มันจะนุ่มกว่านะจะเป็นแป้งที่เป็นแบบเย็นส่วนนี้เป็นแบบน้ำนะคะเพื่อนๆก็คือจะเป็นแบบร้อนๆหน่อยนะก็คือจะแตกต่างกันออกไปนิดนึงมีเส้นมีอะไรอย่างนี้นะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าทานเผ็ดทานอะไรอย่างนี้ก็นี่ปรุงได้เลยนะคะ ใส่พริกเพิ่มหรือว่าทานกับผักดองนี่คือแบบลงตัวแน่นอนนะโอเคนั้นน้องเจ้าขานะคะ ก็ขอจบคลิปคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งเป็นกำลังใจกับน้องเจ้าขานิดนึงนะบอกเลยว่าแบบ กินเพลินมากเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาตกินต่อก่อนนะ นี่ดูเพื่อนๆดูแป้งดิคือแป้งเขาตัดมาพอคำอะ โอ้โหมีน้ำหน่อยนะโอ้โห เออนัวๆกันเลย มา อือหือ ฟินมากค่ะเพื่อนๆ พี่คะอย่างตัวที่เรากินเนี่ยทำมาจากอะไรนะคะพี่
ถั่วลูกไก่
ถั่วลูกไก่ก็คือที่เราเห็นอยู่ อันนี้คือยังไม่กระเทาะเปลือกใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ
อันนี้ยังไม่กระเทาะนะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งคือกระเทาะแล้วใช่ไหมคะพี่ก็คือจะเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะเราจะใช้ตัวที่มันกระเทาะเปลือก
เราจะใช้ตัวที่มันกระเทาะเปลือกแล้วนะคะเพื่อนๆก็คือตัวที่เรากินในตัวน้ำซุปใช่ไหมก็คือตัวนี้แหละที่ข้นๆอืมก็คือตัวเดียวกัน
ทั้งตัวซุปแล้วก็ทั้งตัวก้อนเลย ทำมาจากตัวเดียวกันแต่ว่าแค่คนละวิธีทำ
อืม อ๋อแค่คนละวิธีทำนะคะเพื่อนๆโอ้นี่คือจุดจุดความอร่อยแล้วเนี่ย
ใช่